แล้วเราจะไปไหนคะ
มันเบิ่งจังไหนนี่ โปรไฟล์แหม
เอาก็กดเข้าไปเลยยางมา
อ๋อมันเบิ่งบ่ได้แหม
ได้ไปยังสิบ่ได้ อันนี้เราก็อยู่บริเวณภายในห้างนะคะ ก็
วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนนะจ๊ะ
ใช่ บรรยากาศข้างนอกจะเป็นอึ้มครึ้มนะคะ
เอามันเบิ่งจังไหนนี่
เอาก็กดเข้าไปนั่น
กดเข้าไปใส่มึงดู
นี่ไง เอาบ่รู้
ไม่แสดงเลิกปักหมุด
เอา
เอามันเบิ่งจังไหน
ไปใช้ล่ะ
เอามันเบิ่งจังไหน
เอาเร็วๆเลยหมดแล้วนะ
แม่ เอาแม่เออพี่
แม่บอกบ่เชื่อ
พี่
เขาจะกินอันนี้
แม่ได้แม่ได้แม่มาเลย
เอา เธอจะเอาอะไร
ฉันจะเอา
โอ้
ไปขอเด้อกูไปก่อน กูเอาเฮดเนี่ย
เออเฮ็ดกินเฮ็ดจะได้มีโปรตีน
เอาเฮด ไม่ค่อยกินเนื้อนะ ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์
เอาสองไม้จ่ายด้วย
เอาเสียจังไหนล่ะถ่ายคลิปอยู่เมีย โอนให้แน่สัน
แม่เอาหมูสดๆ พี่จ่ายไปใส่
บ่รู้ว่ะ ไปใส่ว่ะ อันคนท่อมไปใส่แล้วจ้ะ
ฮะ
คนท่อมผู้ท่อม
คนทอมมันอ้วน
คนไหนคนพ่อมันอ้วน
ที่มาสั่งเลยก่อนหน้านี้นะ
โอ้ เขาไปทางไหนตัว
ไปแล้วบ่
ไปแล้วนี่สองไม้
ของเขาเป็นเท่าไหร่สี่
จ้ะ
แล้วสองคนนี่สี่สิบนี่นี่บ่
สิบ
จ้ะแม่น
อย่างนี้ใช่ไหม
บอจ้ะ
แน่
แม่น
อันนี้กับอันนี้
แน่เห็นบ่
เออก็ใส่ไปนำกันโลด
ก็ไปน้ำกัน
เอา กินผสมบอเออผสมใส่ไปน้ำกัน
เออผสมคือกัน
น่ะ ไปน้ำกันเนาะ
จ้าจ้าไปน้ำกัน
มานำกันแต่ว่าเถียงกัน
นี่จ้า
บ่แต่มาน้ำดอก
อันนี้ซีฟู้ด
เอาของมีนี่มีอันนี้อยู่
อุ้ยอันนี้มันเหมือนว่ะ
ซื้อซะไม่ต้องซื้อดอก
โบนี่เด้ท่อมเห็นท่อมอ้วนๆบ่แม่
อันเด็ก ท่อมันอ้วนอันแม่น่ะท่อมันอ้วนอยู่ใส่ ผู้ใดท่อมันอ้วนอยู่สั่นเนาะ เฮ้ยปัจจุบันท่อมันอ้วนมันสั่นโอ้ย
หาบ้านลูกชาย
ขายเด้อแม่ไปที่นี่ ฮะ
พี่เมื่อนี้เอิ้นพี่เพิ่นสิแถมให้เฮาใหม่หนึ่ง
เออ มันใส่กันสิ
มาใดมาใดกับแม่กันใดกับแม่คือเก่าละลูก
อันนี้เพิ่ม เงินหาเงินก่อนเด้อ
หาเงินตัวเลือสิบบาทก็ได้
เอาผู้สาวใจแต่ว่าเขาคิดว่า
ตายผู้เท้านี่ห้าสิบหกสิบคือว่ามา
เบาอ้วนสิออก